ส้มส้ม หนึ่งโยเย็นโลเย็นโลเย็นโลเย็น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 โลเย็นโลเย็นโลเย็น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 เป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 ็นกุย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  กุยบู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 
ห้ามโดนขา
บูฮะ
ห้ามโดนขา
บูบู
ระบายกางเกงไม่ใช่ระบายขา
บู บูบีบี บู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 
ห้ามออกนอกเส้นด้วย
แวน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 แล้วพิงแวนพิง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  พิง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 
ห้ามโดนขานี่ระบายอะไรอ่ะ แม่บอกไม่ให้ระบายขาขากับหน้ากับแขนก็ห้ามระบายเข้าใจไหม
เดี๋ยวระบายแขนไก่
คนอะไรแขนสีเหลือง
พิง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 
ห้ามระบายแขนทำไมฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง
พิงพิงพิง
ระบายเสื้อได้อย่างเดียว
พิงพิงพิง
มือมันระบายได้เหรอ
ได้ได้
ทำไมระบายได้ล่ะ
พิงพิงแล้วเยอะพิงพิงแล้วเยอะพิงพิงเยอะพิงพิงเยอะพิงพิงระบาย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 เปลี่ยนสีจ้าเปลี่ยนสีจ้า ระบายระบายแล้วก็ระบายเป็นพิซซ่าเป็นพิซ
เสื้อสีอะไร
เสื้อกำลังกองแกง
เสื้ออะไรก้องแกงอ่ะเสื้อสีอะไรเสื้อสีอะไร
หรือก็เขียว
อ่ะอีกข้างหนึ่งอ่ะเสื้อข้างนู้นสีอะไรดี
ว่าน้องกองเก่ง
น้องกองแกงก็ระบายสักทีสิ
ว่าลายดูก็หยิบสีก็ดูหยิบสีไม่ได้ เรื่องเกี่ยว น้องกองแกงมันน้องกองแกง มันน้องกองแกง มาเธอมาลอง
เนี่ยตรงเนี้ยสีอะไร
มาลองกองแกง
แม่ถามว่าเนี่ยเสื้อตัวเนี้ยแม่ถามว่าเสื้อตัวเนี้ยตรงเนี้ยเอาสีอะไร
เอาสีเหลือง
อ่ะสีเหลืองก็ระบายไป
มันน้องกองแกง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  มันน้องกองแกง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 
กางเกงสีอะไรกางเกง
เอาถึงนี้
ตรงนั้นมันมีที่ระบายที่ไหนแล้วมันเป็นเหลือกางเกงกับกับขี้ฝุ่นเนี่ยเอากางเกงสีอะไรเนี่ยกางเกงเหลือหน่อยนึงเนี่ย
ขี้ฝุ่นดิพี่ฝุ่น
ขี้ฝุ่นก็ระบายในขี้ฝุ่นห้ามออกนอกเขตห้ามออกนอกเส้น อย่าออกนอกเส้นนะ
หนูจะเอามาต่อกัน
แล้วกางเกงกางเกงเหลือหน่อยหนึ่งสีอะไร
กางเกงเอาแต่ไปทาไว้กวาด
อ่าไม่กวาดสีอะไร
สีแดง
อืมอย่าออกนอกเส้นนะ
ถูถูบทที่แม่ถูไว้กวาด
นิ้วอย่าจับยาวที่ลูกดินสอจับสั้นนิดนึงโอเคจับให้มันถนัดมือ ห้ามออกนอกเส้นนะ
ได้ได้
ไอมากเป็นโควิดปะเนี่ย อืม ไอจังเลย ทำไมไอขนาดนั้นน่ะเป็นอะไร
เจ็บติดทับคอโควิด
ติดทับคอโควิด หมา อ่ะเอาเอาโอ้โอ้ต้องไปฉีดวัคซีนแล้วมั้งเนี่ยฉีดวัคซีนไหม
ไม่เอา
อืม เนียวนอนไม่อยากจะห่มผ้าอะไรเป็นอย่างเงี้ย เสร็จไหมวันเนี้ย
เสร็จสิ
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยแล้ว
เขาเรียกว่าชุดอะไรแบบเนี้ย
มาลองกองแก้ว
คิดว่าจะได้คะแนนเยอะไหม
ลองตรวจดูสิ
แล้วแล้วถ้าเป็นคุณครูคุณครูจะให้คะแนนเยอะไหม
นี่ลองตรวจดูก่อนแม่นี่
ก็นิวว่าคุณครูจะให้คะแนนนิวเยอะไหมล่ะ
เยอะสิ
นิวว่านิวระบายสวยไหม
สวยสิ
นิวถ้าเกิดมีที่หนึ่งกับที่สองที่สามนิวได้ที่เท่าไหร่เนี่ย
สิบเอ็ด
ได้ที่สิบเอ็ดน่าจะใช่
โอ้ใช่สิบสอง
สิบสองนั่นมันเลขที่นิวไม่ใช่เหรอ
มาต้องเลขที่ดิวเนี่ยต้องตามเป็นเลขที่นิว
เหรอ โอเค รู้เรื่อง